มาถึงหนุ่มคนนี้กันบ้างนะครับอูฮยอนแห่งวง Infinite นะครับล่าสุดก็มีการ confirm ออกมาแล้วนะครับว่าตัวเขาจะมีการเล่นละครเพลง Jack the Ripper ให้แฟนๆนั้นได้ติดตามกันครับ ได้มีการยืนยันแล้วครับว่านัมอูฮยอนไอดอลหนุ่มแห่งวง Infinite ที่มีความสามารถที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นนักร้องนักแต่งเพลงและนักแสดงจะมาสวมบทเป็นแดเนียลตัวละครที่ได้ทำสัญญากับฆาตกรต่อเนื่องในตำนาน Jack the Ripper เพื่อช่วยเหลือคนรักของเขาในละครเพลงเรื่อง Jack the Ripper ครับโดยก่อนหน้านี้อูฮยอนเคยเล่นละครเวทีมาแล้ว 2 ครั้งครับซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องวังฮวามุนโซนาตาที่เปิดการแสดงในปี 2012 และเรื่อง I Love You You Are Perfect Now Change ที่เปิดการแสดงในปี 2018 ทางด้านของ Woollim Entertainment นะครับต้นสังกัดของอูฮยอนก็ได้ยืนยันข่าวนี้เมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เองครับโดยอูฮยอนจะแสดงในละครเพลงเรื่อง Jack the Ripper ตั้งแต่การแสดงรอบแรกซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 3 ธันวาคมปีนี้ไปจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปีหน้าครับ3 ธันวาคมปีนี้ครับขออภัยจนถึงวันที่ 6 กุมภาพันธ์ปีหน้าโดยบัตรเข้าชมเนี่ยจะเริ่มเปิดขายแบบออนไลน์ผ่านทางเว็บไซต์ Interpark Ticket และ Yes 24 Ticket ทางเกาหลีใต้วันแรกในวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ครับ นี่นะฮะต้องไปดูอีกหนึ่งบทบาทเลยนะครับเรียกว่า performance นี่น่าจะไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวนะ
ใช่แล้วค่ะ